อี พี ที่ห้าเป็น อี พี สุดท้ายของภาคสี่นะฮะ ผู้บรรยายพูด ลุงจินในภาคสี่นี้เริ่มอายุเข้าสู่สี่สิบแปดแล้วครับจากสี่สิบเจ็ด ผ่านไปหนึ่งปีรวดเร็วนะฮะของ หมู่บ้านนี้นะครับพี่น้อง โอเคนะครับ เฮ้ยลูก ลูกบวชเลย ไปไปวัด แล้วไปตามพี่เองก่อนดิพี่เองอยู่ไหน ไปไปตามพี่เองก่อน ว่าไปวัดได้แล้ว รุ่งแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ไงก่อน
ฝากเลย
ไปไปงานงานน้องชายเองบวชอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวตามไป
โอเค ไปไปไป เฮ้ย creeper ระวัง
พ่อ งัวนุ้ยนี่งัวงัวงัว
กินวัวหลุดออกไปหนึ่งตัวโอ้ได้เนื้อมาด้วยเนื้อหมู
creeper บ้า มันต้องมีคนแกล้งแน่นอน
ไปดิมา
ผมอุตส่าห์เลี้ยงวัวนะ
เออมาเร็ว
ใครแกล้งมันนะ ขอให้มันตกนรก
ไป ลวงเออเนียนจอมไป ไปกันพลาง ไปรอเขาที่วัดเลย คนไปเต็มแล้วยังนี่เห็นหมู่บ้านเงียบพอมาเช้า มาเร็วเอาไหนอะ ลูก แล้วแต่เอาแต่เงินทำไมพ่อมี อยู่ในบ้านเดี๋ยวว่า ตามมา พ่ออายุสี่สิบแปดโอ้คนมาเต็มละ อุ้ย แปดโมงแล้วลูก ตีละครั้งเร็วขึ้นไปเลย ขึ้นไปตีเลยสามครั้ง ตีแบบหยุดค้างหนึ่งรอบด้วย อย่าเร็วนะ ไปใกล้ๆก่อนแล้วค่อยตี ตี ตี ตีโอเค ไปไป เนี่ยบ้านเนน กุดเนนนะ ก็ยังไม่มาซ่อมให้ทีนะ อยู่กุดเนนไปก่อน กุดหลวงตาหลวงตาก็เสียแล้วแต่ว่า ตอนนี้กุดหลวงตากลายเป็นที่สร้างของระฆังแล้วตอนนี้ ไปเอาไม้จากกุดหลวงตาก็ได้มาเอามา อย่าทุบเสาของลาสุบ อย่าทุบเสาของเสาของระฆังนะแต่เดี๋ยวมันจะถล่มลงมาไม่ได้นะ นี่ เดี๋ยวพ่อเอาไปให้นะ
วัวตายหมดแล้ว
ขอเปิดเปิดกองยาว ฮัลโหลฮัลโหล เออฮัลโหลพี่ชาย
เอาว่าไปเลย
เอ่อ ไปโทรตามคนกองยาวด้วยนะ
ได้ได้ได้
ไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาที
อ๋อเดี๋ยวมานะ ลืมของใช่ไหมจัดของให้เร็วๆก็
เก๋เก๋เก๋
เดี๋ยวเดี๋ยวคนกองยาวก็จะมาแล้วนะลูกเลย หน้าต่างก็เปิดได้เลยนี่ หน้าต่างเปิดได้เลย ต้องอยู่แบบ บ้านดินๆไปก่อนโอ้ย บ้านนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะ กุดเนนยังสร้างไม่เสร็จ เออกดเข้าไปใจอย่าเพิ่ง เนน ตอนที่เนนก็กองยาวนะ จูดหมดเลย เนน เนนอยู่ไหนโอเคกองยาวจะมาแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปตามคนกองยาวก่อน ตามมาเร็ววิ่งมา นู่นคนก็รอหน้าวัดกันดู ตีหน้าวัด มาเร็วเร็วตีเร็วกองยาวคนกองยาว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเด็กเอ้ยอย่ามาเล่นในวัด
มา
โอเค อย่า เลยเลยยัง โอเคเนนไปแกกลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะต้องไปทำพิธีที่บ้าน กองยาวนำไปแล้ว มาแล้วยองยาว เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย เนนเนน ไปไหนอัน อะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นล่ะ คนกองยาวหยุดก่อน คนกองยาวหยุดก่อน มีอะไรบางอย่างอ่ะ
เสียง
เฮ้ย
เลยวะ
โจรบุก สวยเร็ว
หยุดคลิปแล้วไหมไม่หยุด
ไม่ต้อง ตะนี่หนีไป ก็จัดการเองนะเนี่ย ไป ไอ้พวกนี้มาทำลายงานเน้น โอ้ย โอ้ยคนมาอยู่ในบ้าน โอ้เยอะมาก อาวุธไม่มี ขอทหารพลกำลังล้วน มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว เฮ้ย เออพวกตีกองยาวหยุดก่อน
อะไรอีก
พวกตีกองยาวหยุดดิวะ บอกว่าหยุดไงพวกตีกองยาวหยุดก่อนพวกตีกองยาวนี่นี่ ไปเร็วเข้าบ้านผมก่อนเร็วพวกตีกองยาว เล่น
คนที่กองยาวอะไร
คนตีกองยาวเล่น
คนที่กองยาวมาอยู่เลย
อะไรนี่
เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
มีคนล็อกบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกเกลียวอยู่ในบ้านนี่
เขาหนีสัตว์ประหลาดอยู่ ไอ้นี่ก็กินบักแตงโมใหญ่เลย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ว่าลงยาวก่อน
หนึ่งสัปดาห์ต่อมาตำรวจได้จับ